สวัสดีครับ วันนี้ผมนายวิสรุตจาก FM Family ครับ วันนี้จะมาอธิบายในส่วนของการใช้งานคิด VAT ไม่คิด VAT กันนะครับ คิด VAT ไม่คิด VAT ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของการทำการเก็บค่าบริการต่างๆ ระหว่างเดือน ก่อนหน้านี้ผมสร้างบิลไปแล้ว ตัวนี้ใช่ไหมครับ เห็นหน้าจออยู่นะ ผมสร้างบิลไปแล้ว จะมีค่าบริการระหว่างเดือน ค่าบริการค่าจอดรถค่าสระว่ายน้ำค่าอะไรจิปาถะครับ ก็ตรงนี้จะมีให้ 2 3 4 5 จะมีให้ทั้งหมด 4 ช่อง เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ มาดูกัน วิธีการเปลี่ยนแปลงนะครับ มาที่ข้อมูลพื้นฐานทะเบียนผู้เช่าครับ เราก็เปลี่ยนเลยเป็นค่าอะไรก็ว่าไป เราเปลี่ยนแปลงตรงนี้ได้ครับ มาเปลี่ยนแปลงตรงนี้ปุ๊บ ในข้อมูลของการทำใบแจ้งหนี้ ก็จะเปลี่ยนแปลงไปให้ด้วย เห็นไหมครับ เมื่อกี้นี้เป็น 2 3 4 5นะครับ ก็จะเป็นค่าจอดรถ ค่าอากาศ ค่าฟิตเนส แล้วค่าสระว่ายน้ำ เปลี่ยนแปลงตรงนี้ครับ พอมาเปลี่ยนแปลงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ระหว่างเดือนเราเก็บอะไรไปบ้าง เราก็คีย์เข้าไปนะครับ ระหว่างเดือน คีย์ข้อมูลเข้าไปครับ ตรงนี้เป็นข้อมูลจำลองนะครับ ผมเลยทำให้ดูในเบื้องต้น มาดูห้องบนห้องเดียวพอครับ ก็คือค่าจอดรถคิดไป 100 200 300 400นะครับ อันนี้ 500 อันนี้เป็นค่าอื่นๆ อาจจะไม่ได้เก็บเป็นค่า VAT นะ ค่า VAT จะคิดแค่ 4 ช่องนี้นะครับ 1 2 3 4 ซึ่ง 4 ช่องนี้จะคิดก็ได้ไม่คิดก็ได้นะครับ โดยวิธีการมาที่ข้อมูลพื้นฐานตั้งค่าพื้นฐาน ตรงนี้ครับ จะมีให้ใส่ข้อมูลเข้าไปครับว่าติ๊กเพื่อคิด VAT นะครับ อันไหนที่ติ๊กก็นั่นแสดงว่าคิด VAT นะครับสำหรับอันไหนที่คิดไม่คิดก็ลองไปคำนวณกันดูนะครับ ว่าใครคิดใครไม่คิดนะครับ เป็นค่าจอดรถค่าอะไรเงี้ยก็พิมพ์เข้าไปแล้วนะ พอพิมพ์เข้าไปแล้วปุ๊บค่าจอดรถมี VAT ไหมค่าอากาศมี VAT ไหมค่าฟิตเนสมี VAT ไหมค่านี้มี VAT ไหมถ้าไม่มีก็ไม่ต้องติ๊ก ผมยกตัวอย่างแบบนี้นะครับ ค่าจอดรถผมจะไม่ติ๊ก ค่าอากาศผมติ๊ก ฟิตเนสไม่ติ๊ก ไม่คิด VAT นะครับ แล้วก็ค่าสระว่ายน้ำคิด VAT นะ ติ๊กแบบนี้เรามาดูกันทำใบแจ้งหนี้ครับ แล้วก็ดูใบแจ้งหนี้เดือนนี้เลือกแบบฟอร์มขึ้นมา เห็นไหมครับ จะเห็นได้ว่าค่าจอดรถตรงนี้นะครับ 100 ไม่ VAT 100 ค่าอากาศคิด VAT ครับ 200 บาท 200 บาท ก่อน VAT แล้ว VAT เท่าไหร่ แล้วมาถึงเป็น 200 นะครับ ฟิตเนสไม่คิดครับ เห็นไหมฮะ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ อีกห้องหนึ่งก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ สรุปยอดรวมก็ตรงนะครับ ก็บวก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 มาด้านนี้ครับบวกบวกบวกลงมาด้านล่างครับบวกบวกลงมาด้านล่างครับ แต่ถ้าสมมติว่าอ่ะเรา เราเปลี่ยนใจแล้ว ก็มาที่ตั้งค่าพื้นฐานเหมือนเดิมครับ เอาแค่ค่าจอดรถอย่างเดียวที่คิด ติ๊กแล้วก็กดปุ่มแก้ไขครับ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บกลับมาที่หน้าใบแจ้งหนี้ครับ แสดงเลือก invoice ขึ้นมา เห็นไหมครับ ค่าจอดรถก็จะคิด VAT ละนะครับ นอกนั้นก็จะไม่คิด VAT ขึ้นมา ทั้งนี้ทั้งนั้น ลองไป ตรวจสอบดูนะครับว่าค่าตรงไหนที่คิด VAT ค่าตรงไหนไม่คิด VAT ตัวโปรแกรมก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยน ให้ได้ตรงตามที่ต้องการนะครับ อันนี้ปรับเปลี่ยนเพื่อให้มันมาตรฐานมากที่สุดนะครับ ในเวลาเราแก้ไขแบบฟอร์มหรือทำแบบฟอร์ม จะได้ ไม่ต้องมานั่งพะวงครับว่าแบบฟอร์มตรงนี้ไปแก้ตรงนี้ ตรงนี้คิด ตรงนั้นไม่คิด เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อน สวัสดีครับ